ใช่ หรืออีกอันหนึ่ง ขิงได้ ข่าได้ ข่าใช่นะ คือบางครั้งเราอย่ายึดติดนะคะอย่ายึดติดว่าเฮ้ยต้องต้องอย่างนี้แต่นั่นแหละด้วยความที่เจ้าเนี่ยคุณพ่อบ้านไฟเนี่ยเขา เขาได้รับทิ้งไว้ในดินได้ นะคะแล้วมันก็ไม่ได้เสียนะคะหัวไฟเนี่ยตรงหัว มียาดีต่างๆบอกแล้วเฉพาะหน้าแล้ง แต่ตะกี้ได้ยินของพวกเราก็แค่ข่าไคร้ใบมะกรูดใช่ไหมคะอ่าขมิ้นนิดนึงสามปีไม่ได้ขูดก็ยังอยู่ได้ แต่พืชสมุนไพรบางตัวมันไม่ได้นะถ้าไม่ได้ขูดเนี่ยในลูกประคบ สมุนไพรหรือในยาที่เราทำสกัดมาจากน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเป็นตัวที่ถูกเลือก ก็ยังหายเลยแค่ผูกไว้นะ ทำไมเพราะว่าตะกี้แต่ว่า น้ำหนักตัวทิ้งไปข้างหน้าเล็กน้อย อย่ามากอย่ามากคนมากเกินนะเนี่ย <laughs> ทิ้งไปข้างหน้าเล็กน้อยเพราะฉะนั้นพอทิ้งไปข้างหน้าเล็กน้อยเราจะเหมือนยืนแอน ยืนแอนเหมือนยืนแอน อ่าเราจะเหมือนยืนแอน
ผู้เข้ารับการฝึกอบรมมีความรู้ความเข้าใจและมีทักษะในการแปรรูปสมุนไพร
เชนรำครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลทุ่งพญาสถานที่แห่งนี้นะครับผม และสุดท้าย
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วที่ความต้องการของตลาด สอง เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม
สามารถ จะมาเปิดโครงการนี้ได้ท่านได้มอบหมายให้กับผม มาเป็นตัวแทนเปิดโครงการในครั้งนี้
ตนเองอย่างยั่งยืน สาม เพื่อให้ผู้เข้ารับ
กรทฤษฎีใหม่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลักสูตรการฝึกอบรมสมุนไพร ซึ่งเป็นภูมิปัญญาและทรัพยากรที่สำคัญของประเทศ จึงได้จัดทำโครงการ
นับหนึ่งสอง นับหนึ่งสอง